เอาคลิปนี้นะครับ จะพามาดูตามคำเรียกร้องนะครับ
เจอ
ตามคำเรียกร้อง
ปวดท้อง
นะครับ อยากจะ ให้รีวิวน้องชบาแก้วครับ ตอนนี้ชบาแก้วอาบน้ำ กลายเป็นหนูเลย เอาหวีหวีให้หน่อยหวีอยู่ไหน
สีชมพู
หวีสีชมพูอยู่ไหน
ไม่ทันละ
นี่วะ
หาเบิ่งแหน่ค่อยกิน
หวีสีชมพูอยู่ไหนจ๊ะ เอา หวีให้น้องด้วยจ้าน้องหนาว
จังหวี เบิ่งหน้ามัน
เออหนาวหนาวมากเลย น้องหนาวมากเลยแม่ เร็ว
อาบน้ำให้ซุมื้อ
อ๋อคือว่าเป่ากันมันหนาวไหม
เช็ดหน้า
เป่าให้ความอุ่นมันก่อน
ดังบ่ทันนั่น
มีแป้งของเขาเองด้วยนะ ซื้อเมื่อวานนี่หมดตังค์ น่าจะเป็นพันอ่ะ หัวอาหาร นมแป้ง อะไรนะแชมพูอาบน้ำ เป็นถุงเลย ผมชอบที่ว่ามันซื่อสัตย์นี่แหละไอ้บางแก้วอ่ะ เพราะว่าผมหามานานแล้วครับ เอ๊ เอ๊ เช็ดหน้ากล้องหน่อย เออมันมัว ฝนกำลังฟูขึ้น เอากล้องไหม
อืม ย่านเสียง
เป้าหน้าให้น้อง
หัน
เอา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 เริ่มมึนแล้ว มันหนาวดิเนี่ย ขนมันฟู <laughs> ฟูขึ้นแล้ว ผมว่าตัวมันจริงๆนี่น่าจะใหญ่กว่า ขวดแป้งนิดเดียว
ไงก็นี่บักคัก
ทำนี่วะทำทำทำขวดอันนี้วะ
ง่ายกว่า ประมาณขวดเช่นการ ง่ายกว่าเช่นการ จำนี่ ตรง
อืม อ้วนอยู่ดิ
เอา
เป้าหนาออก เล็กหน่อยมากินเขาวะน่ะ เอาเงินไปเล็กหน่อยซื้อกับเขากัน เดี๋ยวรอเป่าให้เสร็จก่อนครับ เอา <laughs> สวยจังเลยจ้า
หันไป
สวยจังเลยค่ะ <laughs>
หอม
หอมมากเลยค่ะเอาเอาเอามันมามาก่อนห่อนเนี่ยทางหลัง เอามันหนาวเฉยๆมันหมุนอย่างเดียว
มันยานเสียงอ่ะ
มามามานี่มา ไอ้ปุ๊กปุยปุ๊กปุยไอ้ปุ๊กปุยปุ๊กปุย
เนี่ย มาเอามันมาอย่าเข้าไป
ไอ้ปุ๊กปุยปุ๊ก
มาเป่าทั้งไตก่อนมันบ่ทันแห้ง
ปุ๊กปุย ปุ๊กปุยปุ๊กปุย
คุยค่ะเอามา เอาเร็ว
หาแม่ไป หาแม่เร็วๆว้าย
มันมีคนบอกดีกับคนหายเนาะ
เอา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 
มา มันกัดฉันเจหนึ่งอะได้อาบน้ำนะ
เอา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 
มาเร็วๆมาเร็วๆนี่มา
เอาเอา เอา
มา
เอาเอาไปเลยบ่นี่
มาเอามันมาเถอะ
เอิ้นเอามันที่ล่ะ
บัวมันนอนแล้วมา
เออ เออ
มานี่ มา มา เร็วๆ มา มาเป่าขน มานี่เร็วๆมามาเลย
ต้องถอนเอาจักหน่อย ไม่ถอนอะไร
อย่าง
ไม่ไปจ้อหูมันมันหนวกหู พอแล้ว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 
เอามันมาเธอสิใส่แป้งให้มัน
เอา เอา
เอาแป้งมาโอ้เอามันมามา
ไปไปใส่แป้งทาแป้งก่อนหอมๆกันไป ทาแป้งกับแม่ก่อนนะ ทาแป้งกับแม่ก่อนทาแป้งกับแม่แอมก่อนไป เออทาแป้งก่อนสวยๆ จะได้หอมๆคือบ่หวีขนนี่ล่ะ เขาก็รักแม่อยู่นะแต่เขาตกใจเสียงใดเฉยๆแม่ อืม จะเอ๋ ไหม <laughs> ไม่ท้าของไหนมันเหนียว
ใส่ตัวมันตัว ถ้าหมาที่อยู่บ้านอยู่กาฬสินธุ์ตัวที่ว่ามันมาหมุนฉันฉันก็เอาน้ำให้มันทุกมื้อเด้อ
อืม เอาเททั้งตัวเลยนะ
ก็ใส่ตัวมันตัว
มันสิมนนี่ในนี่มันสิมนนี่ขันเอาแป้งมาทางในนี่เข้าไปทางนอก
มันสิให้ทาหม้องใด ทางใด
ฝุ่นแป้งแม่เธอเอาไปทางนอกไป
จั่งดูดออกสิเฮ็ดความสะอาดอยู่
มันปิดติดน้ำอุปกรณ์เต็มเลยที่ฝุ่นแป้งอ่ะต้องเอาไปใส่ป้ายสนามหญ้า
แก้เฮ็ด
ไม่รักทำไมนะน่ารักจังเลยค่ะ นี่
มีรอยกับมือ
ไงขึ้นยังเออเออเออ
สเปรย์
เอาพัดลมดูดออกตลอดครับ เพราะว่า หนูคัดจมูกเลยจ้ะ เนี่ยอะไรมาอีกแล้วอะไรมาอีกแล้วไปดูสิ ไปดูสิอะไรมาอีกแล้ว อะไรมาอะไรมา
เห็นแล้วสิกัด
อะไรมา อืม
เฮ้ย
<laughs>
ลม
มันเป็นสเปรย์ยัง
ฉีเว้
มันเป็นน้ำหอมหมาสิยัง
เออ แกงไงวะ
เขาหมุนเขาหมุนซื่อเออ หมุนอีก หมุนที่มันมีคำว่าสเปรย์ เออ หมุนมันที่มีคำว่าสเปรย์เอ็นยุบหัวมัน ตั้งตรงกันไปแล้วนั่น เออนั่นแหละ มันเป็นฝอยก็นั่นอยู่บ้างนี้เบิ้งมันจะมีหัวฝอยก็นั่นอยู่ หมุนบ่ถือนะเออ นั่นแหละบีบแห้งมันอยู่เป็นฝอย
อ้าว
เอาไปใส่สเปรย์ก่อนไปใส่เยี่ยวก่อนถึงจะรอถึงจะสวย คุณนาย สุดเท่านั้นอืมทั้งแป้งทั้งสเปรย์อันนี้เห็นแต่คนหอมดิ
แล้วก็เป่าคือเก่า
เอา เอา โดนอีกแล้วคุณแม่ทำหนูอีกแล้ว <laughs> ก็เลี้ยงมันไปพี่น้อง หวังว่าวันข้างหน้ามันจะดูแล ทรัพย์สินของเรา นะครับ บางแก้วแท้ๆเลยนะ ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับเนี่ย ของแท้เลยครับตัวนี้ เอาว้ายหนาวอีกแล้ว ชักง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 ักอีกแล้ว เอา ว้ายหนี
เออมันสิไปนอนในหัน
หนีมาหลบอีกแล้ว
มาดิ
ไปเป่าก่อนลูกไปเป่าก่อน ไปเป่าก่อนจ้ะ
มันตัวสิได้หอมมันหน้าตามันเหมือน
เออ อุ้ยคือหอมเถอะวะ หอมเถอะวะสเปรย์นี่แหมไปเป่าก่อนเร็วเร็วเร็ว ไปเป่าให้แม่เป่าก่อนเร็วมันหนาว ไปไปให้แม่เป่าก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มันมีคนบอกดีก็คนบอกหายไง
ให้แม่เป่าก่อนเร็วเร็ว ไปให้แม่เป่าให้แม่เป่า เร็วเร็วเร็ว
มาเนี่ย เนี่ย นี่ มา
ไปไปหาแม่ก่อน หาแม่ก่อนหาแม่ก่อน
มานี่
ไปเป่าก่อน <laughs> พูดไหนมันจะมาอาบน้ำน้องหมาเนาะ เป่าด้วยดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
หายให้ได้บัดเนี่ย
มันหนาวดิเธอบางมันก็ห่วง
ถ้าน้ำเย็นน่ะมันเลียนหนีถ้าน้ำอุ่นมันอยู่
มักน้ำอุ่นทั้งคนทั้งหมานั่นล่ะ นอนดิบ่เนี่ยถ้าเพิ่นอาบน้ำแล้วเพิ่นสบายตัวแล้วเพิ่นสินอนดิบ่เนี่ย
หอม
อืมกล้องนะ ฮัลโหลครับ ครับผม อันนี้ครับ โอ้ โอ้พระสจอ อ่า บางคน อืม <laughs> เดี๋ยวนี้อยู่ไสเนี่ยปลาสจอยู่ไสเนี่ย เออใหญ่มาเนี่ยเขาจะเอาดินหมดก่อนนี่แต่เป็นเป็นคือยังเขาใหญ่ออกไปหรอวะมื้อนี้ เป็นยังเขาแล้วเหรอหมดดินหมดแล้วติ เอาคือเอาไว้ติ โอ้ ครับครับครับจัดไปครับผม โอ้รถรถไมคโครหัวแยกอะ รุ่นสองร้อย ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวโทรติดต่อมันกันเขายังยังอยู่บ่บูรถคันนี้ เดี๋ยวมีโทรกลับขึ้นไปบอก โอ้ครับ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  ครับ โอ้ สารคามรถแยกหายากมาก
ยังจะไปแยกอีก
อืม นอนหลับเหรอตื้อปล่อยมันหลับแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
เออปล่อยเลยหลับแล้วปล่อยไปหันละ
มันหนามันเครียดเลยอะ
มันเครียด หมามันเครียดเหรอ หาพ่อไหม ฮะคุณชบา คุณหนูชบาหลับแล้วหลับแล้วปล่อยเลย หลับแล้วเรียบร้อยนะครับ คนมักเถอะดิคันมีคนเสริมสวยให้ งอนนี่นะงอนนี่ว่าเป็นอย่างนี้นะงอน
มันเครียด
เครียด
เครียดหยังบ่ได้กินข้าวเด้
เครียดก็เป็นหมาก็ได้ หมาเครียดก็เป็นสือ เอามันนอนเอามันนอนเอาผ้าม่านให้มันนอนที่เก่ามันน่ะ ให้มัน
นอนเทิงพุ่น
นอนนอนตรงผ้าม่านนั่นล่ะมันลงมาคือเก่า ที่เดิมที่เดิมของเขา ที่เดิมของเขาตรงผ้าม่าน
นี่มันมากัดผ้าม่าน
มันชอบมืดๆอ่ะมันชอบมืดๆเย็นๆนะครับตรงนี้มุมผ้าม่านตรงนี้ นี่แหละของเขาเลยครับตรงนี้ เอานอนซะคุณหนูชบาแก้ว นอนซะจ้ะคุณหนูจ๋า เอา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  เอาเอา
ต้องเสียสละเอาพานห่มให้มันอีก
อืม เอาบ่นอนที่บ้านนี้
ยัง
หายงอนแล้วหนูหายงอนแม่แล้ว เอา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 ดาราตัวใหม่ดาวดวงใหม่ดินี่ น้องชบาเอา <laughs> หายไปเลย หายไปไหนออกมา ดาวดวงใหม่ครับ ของวงการ รถบรรทุกนี่แหละ
นี่มานอน
ผู้ตรวจการนี่นี่
นอน
ผู้ตรวจการรถบรรทุกนี่นี่
นอน
นอนแล้วนี่แหละ อ่ะ ให้หนูพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะจ๊ะ คลิปหน้า
เอานะ
เดี๋ยวหนูนอนก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวพัดลมใส่ให้
สวัสดีครับ มีพัดลมส่วนตัวด้วย